สวัสดีค่ะน้องๆชาวมารีอุปถัมภ์ทุกคนนะคะพี่เป็นสภานักเรียนรุ่นเก่าค่ะก่อนที่เราจะพูดอะไรนะคะเราไปทำความรู้จักกับสมาชิกในสภากันค่ะ คนแรกนะคะ
เป็นอะไรคะ
หน้าตาแบบนี้ ผมหยิกๆแบบนี้
มีคนเดียวค่ะ
รองประธานนักเรียนค่ะ
คนเดียวค่ะประธานอาสุชาวดีมณีชาติค่ะ
แนะนำชื่อเลยค่ะ
เชื่อว่า
โอ้ยพูดกันจะหมดเวลาแล้ว
ลอง
อย่าคิดว่า
เดี๋ยว จะบอกว่ารองประธานไม่มีใครหัวแบบนี้แล้วล่ะค่ะ หัวคนเดียวแค่นี้ละค่ะเชิญต่อ
ส่วนหน้าแบบนี้นะคะ เลขานุการค่ะ
ใช่ค่ะ พี่ชื่ออาริกาว่างเหลี่ยมชื่อเล่นชื่ออันค่ะ
กลับมาค่ะกลับมาค่ะเมื่อยค่ะ ต่อค่ะต่อ
ส่วนหน้าของขาวแบบนี้
เขาขาวขึ้นกว่าปีที่แล้วอะค่ะ
ใช่ค่ะ
หน้ายังละอ่อน
เป็นกรรมการทั่วไป คนนี้นะคะตาย ตายสระอีมากค่ะ
คอเขาจะขยับ
เป็นกรรมการทั่วไปเหมือนกันค่ะ
แล้วจะมีอีกสองคนที่แบบไม่สามารถมาถ่ายทำที่นี่ได้เนื่องจากว่า
ติดภารกิจสำคัญค่ะ
มันเขามาไม่ได้อะค่ะทั้งที่เราก็นัดกันไว้ตั้งนานแล้ว
ก็ วันที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้นะคะเราจะมีการเลือกตั้งสภานักเรียนคนใหม่นะคะก็อยากจะรณรงค์ให้น้องๆชาวมาลีเนี่ยใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งกันค่ะต่อไปนะคะจะเป็นโชว์จากบอยแบนด์สภานักเรียนของเราค่ะเชิญรับชมและรับฟังค่ะ
อะไรนะ บัตรเลือกตั้งที่ฉันทำหล่นเอาไว้หยิบหน่อยได้ไหมน้องๆอยู่ไหน
น้องน้องอยู่ไหน
น้องๆเธอ
ไม่รู้จะเลือกเบอร์ไหน
ไม่รู้จะเลือกเบอร์ไหน เลือกเบอร์อะไร ก็สุดแล้วแต่เธอ น้องๆค่ะ น้องรู้ไหม น้องต้องเลือกสักเบอร์ แล้วจะเจอ
อ๋อ
สภาที่คู่ควร